นะครับ จะมาให้ความรู้เรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะประกอบการเรียนรายวิชา AN 2292กายวิภาคศาสตร์นะครับ จัดทำโดยนายรัชวกิจนิตอิน รหัส 6700 670866 นะครับ โอเคครับ เชิญรับชมรับฟังได้นะครับ นี่ครับ ระบบปัสสาวะนะครับ หน้าที่ของระบบขับถ่ายปัสสาวะ 1. ขับของเสียออกจากร่างกาย 2. รักษาสมดุลของร่างกาย 3. ควบคุมความเข้มข้นของเลือด 4. รักษาสมดุลกรดด่าง 5. สร้างและหลั่งรีนิน ก็คือความดันเลือดสูงขึ้น 6. สร้างและหลั่งเอสโทรโพทิน กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ อวัยวะในระบบขับถ่ายปัสสาวะจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีตัวไต ท่อ ตัวกรอง ตัวกระเพาะปัสสาวะนะครับ ไตหรือ kidney ในร่างกายมีหนึ่งคู่นะครับ มีสีน้ำตาลแดงรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว อยู่ในระดับกระดูก T12 ถึง L3 นะครับ 4. ไตด้านขวาจะอยู่ต่ำกว่าด้านซ้ายเล็กน้อยเพราะตับวางทับอยู่ นี่คือลักษณะนะครับ ของไต ลักษณะภายนอกของไตบริเวณขั้วไต บริเวณขั้วไตมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆ คือ นี่ครับ หลอดเลือดแดงไต แล้วตรงนี้ครับ หลอดเลือดดำไต แล้วเนี่ยครับกรวยไต <coughs> เอาอวัยวะส่วนต่างๆ ภายในไตนะครับ ก็มีพวกอะไรเนี่ย renal cortex renal medulla renal papilla renal column renal pyramid นะครับ ส่วนท่อไตครับอยู่หรือ ureter เป็น retroperitoneal organ นะครับ มีความยาวประมาณ 25 ถึง 30 เซนติเมตร จาก renal pelvis หน้าที่ของท่อไตนะครับ เป็นทางเดินของน้ำปัสสาวะจากกรวยไต ไปสู่กระเพาะปัสสาวะ โดยการหดตัวของชั้นกล้ามเนื้อที่ผนังของหลอดไต ความดันปัสสาวะแรงดึงดูดของโลกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้า อันนี้ก็มานะครับ มาแล้วก็กรองแล้วก็ลงกระเพาะปัสสาวะนะครับ Bladder กระเพาะปัสสาวะมีผนังกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ รูปร่างและขนาดจะเปลี่ยนไปตามปริมาณน้ำปัสสาวะที่เก็บอยู่ มีความจุประมาณ 600 ถึง 800 มิลลิลิตรนะครับ กระเพาะปัสสาวะวางตัวอยู่ในอุ้งเชิงกรานอยู่หลังต่อ pubic symphysis ในเพศหญิงกระเพาะปัสสาวะอยู่หน้าต่อวาไจนาและใต้ต่อของยูเทอรัส ในเพศหญิงกระเพาะปัสสาวะอยู่หน้าต่อรีตัม โดยมีมดลูกและช่องคลอดคั่นอยู่ระหว่างไส้ตรงกับกระเพาะปัสสาวะนะครับ ส่วนอันนี้ครับนำปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะออกสู่ภายนอกนะครับ ถ้าในท่อปัสสาวะในหัวข้อนี้ ในผู้ใหญ่และผู้ชายมีความแตกต่างกันคือ ท่อปัสสาวะในเพศชายมีความยาวทั้งสิ้น 18-20 เซนติเมตร หน้าที่เป็นทางเดินของปัสสาวะและอสุจิ ท่อปัสสาวะในเพศหญิงอยู่หน้าต่อ vaginal orifice ปากคือปากช่องคลอดนะครับ มีความยาว 4 เซนติเมตร หน้าที่เป็นทางเดินของปัสสาวะและเป็นทางออกของเลือดประจำเดือนด้วย ต่อมาครับ composition of urea ก็คือไตขับปัสสาวะวันละ 1.5 ถึง 2 ลิตรนะครับ องค์ประกอบก็คือน้ำ เกลือแร่ส่วนเกินก็คือตัวอย่างเช่นโซเดียมไอออน โพแทสเซียมไอออน แอมโมเนีย แคลเซียมไอออน แล้วก็แมกนีเซียมไอออน คลอไรด์ไอออน ฟอสเฟตไอออน ของเสียก็คือยูเรีย กรดยูริก ครีเอตินิน ยาเพนิซิลลิน นี่ครับ อันนี้ก็คือองค์ประกอบ อันนี้คือของเสียที่ขับออกมา อันนี้คือตัวอย่างนะครับ รูปนี้ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรพบในปัสสาวะนะครับ โปรตีน โปรตีนเป็นโมเลกุลใหญ่ใหญ่หรือเครื่องกรองที่ดีไตจะไม่ปล่อยให้มันหลุดออกมา ถ้าโปรตีนรั่วออกมาได้แสดงว่าตัวกรองอาจกำลังทำงานผิดปกติ ต่อมาคือ red blood cell มีเลือดออกในทางเดินปัสสาวะน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องระบบเกี่ยวกับไตกับปัสสาวะ ระบบปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยครับ